นั้นแล้วในทางในวิธีการหกนั้นยังสอนให้เรารู้จัก ปันตัญจะสยนาสนังก็คือหาที่สงบสงัด การที่เราถือโอกาสมาเวียนเทียนในวัดในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเราให้รู้จักความสงบสงัด บางทีชีวิตของเรามีความวุ่นวายมากเกินไป กระแสของโลกทุกวันนี้มันมันมีความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอยากได้อยากมีอยากเป็นโอ้อวดนะยกตนและข่มท่านอะไรเงี้ยมีทุกอย่าง จึงถือว่าเป็นวิธีการที่ ทำยังไงชีวิตของเราจะมีความสุขก็คือหาความสงบสงัดให้กับชีวิตตัวเองบ้าง ปลีกตัวเองให้รู้จักความสงบเสียบ้าง ไม่ใช่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยชีวิตของเราก็จะหาความสงบไม่ได้ หลักการในทางพุทธศาสนาจึงสอนให้เรารู้จักพักเสียบ้าง พักในที่นี้คือพักความคิดพักความวุ่นวายออกจากจิตใจออกจากตัวเราเอง ปันตัญจสยนาสนังนั้นก็จะสอนให้เรารู้จักการพักตัวเองออกจากความวุ่นวาย นะพอออกจากความวุ่นวายแล้วใจของเราก็จะสงบขึ้นนิ่งขึ้น จากที่เคยวุ่นวายว้าวุ่นคิดอะไรไม่ไม่ตกคิดอะไรไม่ออกก็จะมีความ สงบขึ้นสงบยิ่งขึ้น เมื่อสงบยิ่งขึ้นแล้วชีวิตของเราก็จะโปร่งสบาย สังเกตไหมว่าเวลาเวลาที่เราถืออะไรพลุงพลังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตมันหนักใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราปลงสิ่งที่มันถือวุ่นวายเหล่านั้นออกไปเสียบ้างเนี่ย มันก็จะไม่มีความ วุ่นวายชีวิตของเราก็จะมีความสงบขึ้นเพราะฉะนั้นนี่แหละหลักการที่ท่านใส่เอาไว้ในวิธีการหกประการ เพราะฉะนั้นเมื่อหาที่สงบสงัดได้แล้ว อธิจิตเตจะอาโยโกซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือหา หาที่นั่งสมาธิให้ตัวเองมีความสงบซะ นะทำใจให้สงบนะเวลาที่เราว้าวุ่นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรหรอกนะเห็นแต่ความว้าวุ่นนั่นแหละ นะเห็นแต่ความวุ่นวายเห็นแต่สิ่งที่มันมีความวุ่นวายไม่รู้จักที่จะหาวิธีการแก้ไขได้ แต่ถ้าเมื่อไรจิตสงบ นะจิตสงบ เมื่อนั้นแหละเราจะมีปัญญามองเห็นทางออก นะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ใจวุ่นก็เปรียบเสมือนน้ำที่มันขุ่นอยู่ เราจะมองไม่เห็นปลามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้พื้นน้ำ แต่เมื่อใดก็ตามที่น้ำนิ่งน้ำสงบเมื่อนั้นเราจะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ภายใต้น้ำนั้น จิตของเราก็เหมือนกันนะจิตของเรานั้น ธรรมชาติเป็นประภัสสรก็คือมีความใสสะอาด แต่เมื่อมีอุปกิเลสมาเกี่ยวข้องทำให้มันวุ่นวายทำให้มันว้าวุ่นมันก็จะขุ่นหมองไปขุ่นมัวไป เพราะฉะนั้นวิธีการจะทำให้ใจมันสงบ มันเป็นน้ำใสเป็นเป็นจิตใจที่ใสก็คือต้องมีเวลาให้กับจิตใจได้นั่งทบทวนได้มีเวลานะได้มีสมาธิกับตัวเอง เวลาเราว้าวุ่นเนี่ยบางทีเราคิดอะไรเราก็คิดไม่ออกนะ เราทำงานเราก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าเราจะหาหนทางอย่างไร บางทีนั่ง งงมืดอยู่กับปัญหาต่างๆอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีความสงบมีสมาธิแล้วเนี่ย บางทีปัญญามันจะเกิดเราจะคิดหาหนทางออกแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีความสงบปัญญาก็จะเกิด เพราะฉะนั้นปัญญาเมื่อเกิดแล้วเนี่ยท่านเรียกว่าปัญญานาราลังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะของนรชนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญญาปัญญาก็จะหาทางออกได้ นะอันเกิดจากการที่เรามีสติและสัมปชัญญะนะ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยปรากฏอยู่ในโอวาทปาติโมกข์นะซึ่งซึ่งมีซึ่งมีเป็นไปตามหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงให้กับพระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ล้วนเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ และพระอรหันต์เหล่านั้นก็ล้วนแต่ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสามพระสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อมาประชุมพร้อมกันแล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่ง เหล่าพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงอุปสมบทให้ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงต้นของอายุการของพระศาสนา พระพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก ก็คือวันวิสาขบูชา ในวันเพ็ญเดือนหกที่พระองค์ตรัสรู้นั้นพระองค์ตรัสรู้ญาณสาม นะอันประกอบไปด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่ทำให้เห็นว่าอดีตต่างๆที่ผ่านมาของพระพุทธองค์เป็นอย่างไร แล้วก็ทรงมองเห็นเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดตามมาโดยลำดับเห็นหมดเลยทุกภพทุกชาติว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร แล้วก็นำมาทบทวนในตัวพระองค์เอง จากนั้นก็ทรงได้บรรลุจุตูปปาตญาณซึ่งเป็นญาณที่สอง ญาณนี้ก็จะทำให้มองเห็นในเรื่องของการเกิดการจุติและการอุบัติของสรรพสัตว์ต่างๆนอกจากพระพุทธองค์แล้วก็จะมองเห็นของสรรพสัตว์ต่างๆด้วย นะก็เลย บรรลุญาณที่สองเรียกว่าจุตูปปาตญาณ ญาณสุดท้ายที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คืออาสวัคยญาณญาณที่ทำให้หมดกิเลส หมดราคะโทสะโมหะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดทุกสิ่งทุกอย่างที่นอนเนื่องอยู่ภายในใจ ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงใช้เวลาในการไต่ตรอง สิ่งที่ได้ทรงบรรลุนั้นตลอดอีกเจ็ดสัปดาห์ก็คือเดือนกว่าเดือนครึ่ง บริเวณรอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือรัตนบัลลังก์ที่พระองค์ได้ทรง บรรลุนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปบูชาสังเวชนียสถานทั้งสี่เนี่ย ถ้าเราไปพุทธคยาเราก็จะไปไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมทั้งสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดที่พระ